สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปิ่นปันเกษตรครับ วันนี้มีสาระดีจะมาแนะนำให้เพื่อนพี่ FC ช่องปิ่นปันเกษตร มาดูกันครับว่า ผมจะพามาแนะนำเรื่องอะไร นี่เลยครับ เจ้าตัวปัญหา ที่ทำให้พืชผักของเราเสียหายก็คือ เพลี้ยนั่นเองครับ เนี่ยเกาะเต็มเลย วันนี้ผมจะมีเทคนิคและวิธีนะครับ สำหรับการ ทำน้ำยากำจัดเพลี้ยมด ครับมีวิธีง่ายๆ ใช้เพียงแค่ของในครัวเรือนของเราเนี่ยแหละครับ มาแค่ 2-3 อย่างก็สามารถ ที่จะกำจัดเพลี้ยที่มารบกวน พืชผักของเราได้ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า วิธีที่ผมที่จะมาแนะนำนั้นคืออะไรไปกันเลยครับ สิ่งที่ผมว่านี่ก็คือนี่เลยครับ ส่วนประกอบของการทำน้ำยา กำจัดเพลี้ยนะครับ อันดับแรกก็คือ ซันไลต์ครับช่วยในการจับใบเนาะ แล้วก็ช่วยให้ ยึดติดกับ ตัวเพลี้ยตัวแมลงตัวมดนะครับ ส่วนตัวที่2เป็นน้ำมันพืชนะครับ มันจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งที่ไปเคลือบตัวให้แห้งช้าลงแล้วก็จะทำให้ ติดเกาะติดตัวเพลี้ยนานๆครับจะทำให้เพลี้ยตายได้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผงซักผ้าครับ สำหรับวันนี้ผมจะใช้เป็น แบบสูตรน้ำนะครับเนาะมันจะละลายง่ายสะดวกหน่อยนะครับ ครับมาดู ส่วนน้ำที่ผมเตรียมก็คือ สูตรนี้จะใช้ในปริมาณน้ำ1 ลิตรนะครับ มาดูกันทำกันเลยครับ แรกใส่น้ำมันพืชลงไปสไลด์ ประมาณ1ช้อนนะครับอันนี้กะเอานะครับ ไปประมาณ1ช้อน ครับ ตัวที่2ก็คือ ผงซักผ้าหรือผ้าหรือน้ำยาซักผ้าครับจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ครับใช้ ก็ประมาณ1ช้อนเหมือนกันครับ นี่นะครับสูตรแบบ เร่งด่วนใช้ได้เพลี้ยตายหมด ต่อมาก็จะเป็น น้ำมันพืชครับตัวที่จะไปเคลือบ ในตัวของเพลี้ยของมดนะครับให้อยู่ได้นานๆขึ้น โอเคนี่ก็ใส่ในปริมาณเท่ากันครับประมาณ1ช้อน กะแบบง่ายๆเอาเลยนะครับ ลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ นี่ หลังจากนั้นก็ ปิดฝาฟ็อกซี่ครับ ปิดฝาฟ็อกซี่ให้แน่น ปึ๊บ เขย่าเขย่าเขย่าครับ คือเขย่าให้ตัวยาเข้ากัน สูตรนี้นี่รับรองครับ เพลี้ยตายชัวร์ครับ ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการฉีดกันเลยครับ มาดูวิธีการฉีดกันครับ ไม่ยากเลยครับ ง่ายๆเลยครับ ใส่ฟ็อกซี่เข้าไปแล้วครับ ก็กดฉีดตรงบริเวณที่มีเพลี้ยหรือมดครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ย มดกับเพลี้ยจะวิ่งเต็มเลยครับ ทำให้พืชเราโทรมเนี่ยครับ เนี่ยวิ่งเต็มเลย ก็ฉีดไปเลยครับ การฉีดนี้จะฉีดประมาณ 2-3 วัน แล้วก็มาซ้ำอีกทีนะครับ จนกว่าเขาจะตายหมดครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ช่องปิ่นปันเกษตรนะครับผม ทดลองไปทำใช้ดูได้นะครับ รับรองว่าได้ผลจริงครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องเล็กๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้มีสาระดีๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม